เข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ มีคนปริศนาเดินเข้ามาแล้วนะคะ ในสถานที่
หนาว ไปตั้งแอร์
ไม่ต้องตกใจนะคะว่าใส่เสื้อสีม่วงแล้ว
ว่า
อันนี้คือเรามีสองตัวค่ะ <laughs> เรามีสองตัวค่ะ
โอ้เออเออเออก็ดีเลยแหละเนาะ
<laughs> เดี๋ยวลุงพันธุ์ไปดูกับข้าวยัง
เพราะว่า
ไปดูกับข้าวไป
เราไปดูที่ไหน
นี่ไง
ว้าว
กับข้าวป้าเดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวเขินนะ
เออนะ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 
เออเดี๋ยวให้ป้าที่บ้านนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> ป้าไปป้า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 
สบายดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับไทยบ้านนอกเด้อ เหมือนยานอวกาศเลยพี่น้อง เนาะ
ลุงพันธุ์ถึงกับตะลึงเลยเมื่อเจอสิ่งนี้
อ๋อ ครับ เมียนโคมไฟเนี่ยเหมือนยานอวกาศเลยพี่น้องเหมือน
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว
เออเออ
นึกว่าแต่มันไม่มีกระจก
เนาะเออ
เดี๋ยว ลุงพันธุ์เจ้าตะลึงอะไร
ครับ
เจ้าตะลึงอะไรนี่
นี่นะโคมไฟนี่นะ
เออ เออ ทำไมมันสวยไหม
สวยงามแล้วก็ประทับใจสวยงาม
มันสวยไหม โอ
เพราะว่าอ้ย่างเพราะว่ามันปกติเขาก็เคยเห็นอยู่แต่ว่าบ่ใหญ่แบบนี้นะ
เออเออ
อันนี้ใหญ่ปัดอยู่บัดเวลาเขาเบิ่งในกล้องเนี่ยมันเหมือนกับอะไรจะพุ่งขึ้นหรือว่า
เออ
เหมือนกับลอยมาแบบนี้เนาะ
มันสวยใช่ไหมมันสวยใช่ไหม
กลมๆเนี่ย สวยงามประทับใจ
เออนี่ขนาดเจ้าเห็นแค่โคมไฟแล้วเจ้าไปเห็นกับข้าวไป
อ๋อกับข้าวเป็นยังไง
ไป กับข้าวไป เออ
ครับ
ลุงพันธุ์นะ ก็พาลุงพันธุ์มา
เอ๊บ เอ๊บ
ดูอาหารนะฮะ ว่ามีอะไรทานนะฮะจ้ะ
ไม่หยังเลยนี่
อันดับแรก
คือหยังนี่
เขาจะมีป้าย
ฮะ
เขาจะมีป้ายชื่อขนมแต่ละชื่อไว้ให้เรา
โอ้เป็นภาษาอังกฤษอีกต่างหากไหนได้ดู
ใช่ อันนี้เขาชื่อเดนิส
โอ
เดนิส
้
เดสนิส
เบิ่งไปเบิ่งมาก็อย่าคืน
เป็นขนมปังใส่เนย
บ่ อย่าคืออันนั้นนะปั๊บปั๊บนะไม่ยังไอ้ที่เป็นปั๊บปั๊บนะเอ
เออ เออเออ
อ
อ่ะ แล้วอันนี้เขาจะมีป้ายด้วยนะ อันนี้ครัวซอง
ครัวซอง โอ
เอ้อ
เป็นภาษาอังกฤษไอ้นี่เนาะ
เป็นภาษาอังกฤษ เออ
ฝรั่งเศสไอ้นี่เนาะ
นี่เขาให้คนไทยอ่านข้างบนนะ
บ่
อันนี้ให้คนชาวต่างชาติ
บ่เอาเฮากับต่างชาติบ่ได้ติ
อ่ะ เราต่างชาติบอก จริงเหรอ อันนี้ไม่ต้องบอกนะว่าคืออะไร ไม่ต้องบอกนะ
โอ้อันนี้อุ่นนะนี่เป็นตะฟิงไฟนะนี่อุ่นอันนี้
เออ อันนี้เตาที่เราผิงไฟอยู่ที่บ้านไง ใช่ไหม
เออครับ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 
ใช่ไหมพี่ปันอ๋อไม่ใช่ค่ะ เป็นเครื่อง ทำขนมปังปิ้งนะคะ ก็คือมันสามารถใส่ได้หลายๆแผ่นนะ อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็นน้ำดื่มนะ น้ำดื่ม
เอา มาฮอด
อ่ะ
เอามาฮอดโตเกียวด้วยนี่
อันนี้ตุกจริง อันนี้โคมไฟ
อันนี้ให้สอบ
เขามีน้ำเขามีน้ำเขามีชื่อด้วยนะนี่เขาไออ่านข้างบน
โอ
เออเขาไออ่านข้างบน
้ เดี๋ยวเขาจะถามว่าลืมตาหรือเปล่าเนาะ
เออ นั่นแหละเขาน้ำอันนี้น้ำนัดบักนัด
ฮะ
บักนัด เนี่ยนะนี่น้ำบักนัดนะเนี่ย
ตัวนี้พายแอปเปิล
เออ
orange
เดี๋ยว
นะ
ตัดแว่นใส่อีกแว่นหนึ่งไหม
น้ำส้มน้ำสับปะรดนะครับ
โอ้โหสวยมากเลยในตู้
น้ำสับปะรดนะ
สวยสวย
โอ
โอ้มังกรนะเนี่ยมังกร
้
สวยมากเลยนะฮะ
อันนี้เขาทำมาจากที่เป็น ไอ้อันนั้นนะ เป็นขี้เลื่อยนะแล้วเขามาปั้นเขามาอันนั้นนะที่
โอ้
อันนี้นะ
เออ
แต่ว่าก็เป็นงานฝีมือเนาะ
สวยเนาะ แล้วก็ทาสแลกเนาะ
แม่นครับ
เขาทาสแลกมันก็เลยสวยไปเดี๋ยวเราไปดูขอ
อ๋อเท่านี้เลยครับ
งทางนู้นก่อน อันนั้นเป็นกับข้าว
บอก
เออนี่เป็นกับข้าวลุงพันธุ์จะชอบทานอะไร
โอ้นี่ขวดกาแฟนี่
นะ ไม่ใช่ถ้วยตักน้ำซุปเขามีต้มยำ
โอ้มีต้มยำ
ผัดผักรวมไก่ทอด
โอ้ผัดผักรวมไก่ทอด
กะเพรา
โอ้มีกะเพราด้วยโอ้
กะเพราด้วย กะเพราที่โรงแรมก็มีกะเพรานะ
กะเพรานี่ฝีมือป้าดานี่หายห่วงนะ
เออป้าดา
เอออย่าบอกใคร
ป้าไทยบ้าน
เออป้าไทยบ้าน <laughs> ว่าป้าดาฮะ
เดี๋ยว แอดว่าลุงพันธุ์กินอันนี้น่าจะอร่อยนะ นี่ไง เนี่ย
นี่เอาไว้ล้างตานี่
น้ำพริก <laughs> หม้อหม้อ
ฮะ
หม้อ หม้อหุงข้าว
เอาละ
เอ
แล้วเราจะเปิดแบบไหนวะ
อ ลองกดสิ
มือ บอก
ลองกดดู เออ
เมื่อคืนนี้ก็เปิดประตูก็เปิดยากแล้วนะ มาเปิดอันนี้เปิดไหน
แล้วอีโพะตื่นยังอีโพะตื่นยัง
สรุปเราจะได้กินวันนี้สรุปเราจะ
ดี โอ้โห
เยี่ยม เอาเก็บไว้ของเพื่อน
อ่ะ เอาเนี่ย ลุงพันธุ์บอกว่าเปิดหม้อไม่เป็นสุดฮาอีกแล้วครับพี่น้อง เอ๊ะจริงเปล่าเปิดหม้อไม่เป็นเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเราดูนี่ครับนี่งาม
อันนี้ก็จะเป็นโซนของสลัด
ครับ
เดี๋ยว อันนี้กินได้ไหม อันนี้กินได้ปะ
โอ้สดได้เนี่ยสด
ลุงพันธุ์เจ้าอย่าไปกินในโถแก้วนะไม่ได้นะ
นอกจากมีอาหาร
โอ้โหเขาแต่งดอกไม้สวยมากนะอ่ะ
ที่สวยงาม
ลุงพันธุ์ก็ตะลึงเลยนะ
อีกอย่างหนึ่งคือเราเห็น
เออ
ในส่วนของ ดอกไม้
เนี่ย
งามมากเลยนะครับสวยงามเลยนอกจากอาหารที่อร่อยแล้วเนาะยังไม่เห็นนี่นะครับ
เขาเรียกว่าเห็นดอกไม้แล้วมันมีความสดชื่น
ครับ
มันทำให้ อยากอาหารมากยิ่งขึ้น ลุงพันธุ์นี่ไงสลัดกินแล้วผิวสวย
โอ้
ผิวสวยนะ เนี่ย สลัด
โรงแรมเพื่อนทำได้ดีมากเนาะ
จ้ะ
สุดยอดเลยครับ ปกติเราจะอยู่บ้านนอกคอกนาเราไม่เห็นแบบนี้โอ้โหพี่น้องเลย เห็นมีเส้นมาหุ้ง
ดูสะพายกระเป๋า <laughs> ทีละ2กระเป๋า FC แอดมินช่องมนโอง <laughs> นะคะ <laughs> ลุงช่างบอกให้เอากระเป๋านั้นนะไว้ใส่โทรศัพท์ด้วยนะเวลาถ่ายคลิป <laughs> ตอนนี้เราก็รอทีมงานนะทีมงานยังไม่ทีมงานตื่นกันหรือยังเนี่ยทีมงานตื่นหรือยัง
เอ๊ะ หมวดฟื้นกำลังท่องโลกอยู่ไลฟ์สดอยู่
อ๋อไลฟ์สดอยู่ใช่ไหม
ครับ
โอเคค่ะ
โอ้เพิ่นเห็นได้งามนะ โรงแรมเพิ่นนี่สุดยอดเลยงามอย่างโน
FC ไม่ต้องตกใจนะว่าเช้านี้เราไม่ไลฟ์สดเพราะว่าเราถ่ายคลิป <laughs> ลุงพันธุ์อันนั้นอะบักซีดา บักซีดา
โอ้ฝรั่ง
เออฝรั่งนั่นแหละ
โอ้
เออ
เขาทำได้สวยงามมากครับเยี่ยมเลย
อ่ะมีข้าวต้มด้วยนะมีข้าวต้ม
เอาหม่งเข้าแนวเอาสิกินได้แต่แบบโอ้ย
เออนี่ข้าวต้มลุงพันธุ์มาดูข้าวต้มก่อน
โอ้
รู้ไหมที่นี่ความพิเศษของข้าวต้มคืออะไร
คือ
คืออะไรรู้ไหมเขาจะแยกน้ำซุปออกจากข้าว
โอ้แล้วเราจะกินยังไงบัดนี้ครับ
นี่ไงอันนี้น้ำซุปอันนี้ข้าว
โอ
อันนั้นถ้วย้นะอันนี้ถ้วย
บ่
ตักข้าว แล้วเขาก็มาตักน้ำซุป
อย่างคือยานอวกาศเนาะทุกคน
เออ
สวยงามประทับใจเลยเนี่ยโอ้นี่เขาก็แยกมาต่างหาก
FC ลุงพันธุ์บอกว่าคือยานอวกาศ <laughs> มาสร้างหวา
โอ้ โอ้ทำแบบนี้ก็ดีครับเราจะได้แยก
โอ้ย โอ้ยข่อยขำเลยพี่น้องเด้อนะคะเมื่อคืนขำยังไม่พอมาขำตอนเช้าอีกแล้วเนี่ยนะคะ อ่ะตอนนี้ก็
ก็น่าจะได้ถึงเวลาเนี่ย
อ่ะถึงเวลา
เนาะ
อ่ะลุงพันธุ์ตัดสินใจจะทานอะไรก่อน มันมีเยอะนะเนี่ย
มันบอแบบนี้เข้าเห็ดอันนี้นะ
เออ
มีความรู้สึกว่าน่าทานแล้วก็น่าอร่อยแต่ว่า
เออ
ในส่วนของลุงพันธุ์นี่แบบว่า ตอนเช้าๆนี่ถ้าเราเดินทางแบบนี้จะกินอะไรที่แบบ บ่นั่นเออคือกลัวท้องเสียนะ
หนักท้อง เออ อ๋อใช่ใช่อ่ะนะ
แต่ว่าอาหาร
มันมีแบบต้มนะมันมีแบบต้มต้มยำ
คือของเพิ่นดีหมดทุกอย่างแหละแต่ว่าด้วยสุขภาพของเราเออแบบนี้
เออนี่ไงต้มยำ เนี่ยแล้วมีข้าวสวยเนาะ
แต่ถ้าเป็นอยู่หน้านี่โอ้โหกินเต็มที่เลยนะนี่เออข้าวเหนียวฮ้อนๆนะ
เออ เอานอน
เออแต่ว่าสุขภาพเรานี่
เออ จ้ะ
การเดินทางนี่แบบต้องได้ดูแลสุขภาพแม่น
จะต้องดูแลเพราะว่าลุงพันธุ์ลำไส้ไม่ค่อยดี
มันดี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 อยู่แต่ว่าเวลาเรากินเราจะกินแซ่บๆหนักๆนะ
อืมอ๋อกินแซ่บๆหนักๆอ๋อแต่ข้าวต้มนี่มันจะเบาเนาะ
แล้วเรานั่งรถนั่งเรือมันไม่สะดวก เออแต่ของเพื่อนอันนี้สุดยอดโอ้ยนี่ยังแซ่บ
เออ ค่ะ นะ
ดูแล้วน่าอร่อยพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวให้ลุงพันธุ์นะตัดสินใจนะว่าจะทานอะไรนะคะค่ะ
โอ้ฮ้อนๆเลย